ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะมานอกเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มนะครับอันนี้จะเป็น วิธี หาปลาซิวกันนะครับนี่ครับง่ายๆครับปลาซิวนะครับ ทุกท่านเห็นไหม ดักไว้นะครับวิถีชาวบ้านนะครับง่ายๆครับปลาเต็มเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นลำครับอยู่ข้างในครับที่อยู่ข้างในนี้นะครับเป็นลำครับ ล่อปลาซิวนะครับ นี่ครับเต็มเลยนะครับ ก็ทำไว้หลายอันเลยครับเลาะคลองไปเลยนะครับนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับขาวๆไว้อย่างนั้นนะครับ ดักปลาซิวนะครับอ่าวิถี ง่ายๆเลยนะครับดักและได้ผลด้วยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ อยู่ในขวดนี้ครับเต็มเลยนะครับ แล้วก็ในขวดนี้ด้วยนะครับ ปลาเต็มเลยนะครับที่เห็นกระดิกอยู่นะครับอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ครับที่อยู่ข้างในเดี๋ยวผมซูมให้เลยนะครับ ครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับการดักปลาซิวนะครับง่ายๆครับ ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับเอามีแค่ลำครับแล้วก็มีหัวอาหารนิดหน่อยนะที่ใส่ไปข้างในนะครับเจาะรูด้านล่างนะครับ นี่ครับ เต็มทุกขวดเลยนะครับมีอยู่ยี่สิบกว่าขวดนะครับ เข้าทุกขวด นี่ครับ วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับเนี่ย หาปลาซิวนะครับ นี่ครับนี่ปลากระดีนะครับ ที่หาปลาแบบง่ายๆเลยนะครับ อาจมีทุกท่านนะครับเคย ลองทำแล้วนะครับผมก็ลองมาลองทำดูนะครับก็ได้ผลเลยนะครับ เต็มขวดแล้วขวดนี้ ข้างล่างจะเป็นลำนะครับ นี่ครับก็อันนี้เป็นบางส่วนนะครับที่ผมถ่ายวิดีโอให้ทุกท่านชมนะครับ วิธีหาปลานะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็เต็มเลยนะครับ แล้วก็ขวดนี้ก็เต็มเลยนะครับ คลองก็ไม่ได้ใหญ่นะครับคลองแคบเลยครับ อันนี้จะเป็นหลังบ้านเลยนะครับที่ผมถ่ายอ่ะแล้วผมถ่าย โดยรอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาครับ อันนี้จะเป็นบ่อปลาครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคลองน้อยนะครับนี่ก็อีกอันหนึ่งครับดักไว้ นี่ครับปลาซิวเต็มขวดเลยนะครับวันนี้ ก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับ ก็ผมก็เอาวิธีมาจากใน YouTube เลยเนี่ยครับผมก็ลองลองดู ลองทำดูก็ได้ผลเลยนะครับ มีเลาะคลองไปนะครับ แล้วก็เนี่ยครับจะเป็นแถวนู้นทั้งหมดเป็นคลองน้ำหมดเลยนะครับ ที่มันมี สันนะครับ ตรงนู้น ยาวไปรู้เลยครับ อันนี้คลองแยกออกมานะครับ ก็ เอาไว้ ทำปลาจ่อมนะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองไป ค้นหาดูดูได้นะครับ วิธีดักปลาซิวเลยนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ ก็มาแชร์คลิปแบ่งปันกันนะครับ ก็ไปลองกันปรับใช้กันได้นะครับ ผมก็ทำแบบบ้านๆเลยนะครับ วันนี้ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ